สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางฮานอยนะคะ ปังปูริเย่กันไปเม็ดเดียวของเราแตกแล้วนะคะโหปังมากๆเลยนะคะ วันศุกร์เป็นวันที่ได้กันหลายเด้งเลยนะคะ แอดดีใจแทน เอฟ ซี ด้วยนะคะ นานๆเราจะรับแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ใครที่ไม่ได้ก็สู้ๆเด้อค่ะทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะทุกคนเราต้องไปกันอย่างมีสติเด้อจ้ะ ไปให้เป็นนะคะ ไปให้เป็นตัวเลขนะคะ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ทุกคน ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ บางทีนะคะ เราต้องตีลังกาด้วยก็มีนะคะ ใครเล่นเป็นถึงได้น้อยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเลิกไม่ได้ค่ะ ใจมันรักเนาะทุกคนเนาะ บางทีเราต้องแปลงเอาด้วยนะคะ <laughs> ถ้าตัวที่เราชอบนะคะ ถ้าเด็กน้อยตัวแปลงเอาด้วย ตีลังกาเอาด้วย กลับเอาด้วยนะคะ ทุกคน ต้องไปให้เป็นเด้อถึงจะได้ค่ะ ทุกคน ไม่งั้นน่ะ ไปแบบตามสูตรเลยมันไม่ได้หรอกค่ะ เอามาดูคำเตือนของทางช่องก่อนเด้อ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นแนวทางฮานอยนะคะของแอดนะคะ ของร้านก็แตกสามตัวช่ำๆไปนะคะ ดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่ติดที่ตามเนาะ วันไหนที่ไม่ได้ก็โอ้ยเงียบกริบเลยว่าสัน อ่าท่านนี้นี่นะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องก็ตามนี้เนอะอ่านี่สำหรับ เอฟ ซี ที่ขอมานะคะ เอฟ ซี ที่ขอมาแอดก็ขออนุญาตให้ดูเด้อนี่นะคะ ทุกคนบางครั้งแอดก็ให้ดูค่ะ บางครั้งแอดก็ลืมนะคะ บางทีนึกได้คลิปไหนก็ให้ดูนะคะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางของเรานะคะสี่ห้านะคะ เต็มเต็มเลยนะคะว้าเอาแอดรู้สึกว่าช่วงนี้สูตรนี้ก็ปังนะคะ ปังแต่ว่ามัน มันชอบมาตัวแบบตัวเด่นตัวประกบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไอตัวเจาะที่แอดว่าไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็มาค่ะมานะคะ แต่ว่าเนี่ยมันชอบมากองกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะนี่เอาหลักร้อยใส่ก็แตกสามตัวเลยนะคะนี่หลักร้อยเจ็ดแปดนะคะ เอามาใส่กับสามสี่ก็จะได้เจ็ดสามสี่แปดสามสี่แต่ว่าใครมันจะนึกขนาดนั้นใช่ไหมล่ะคะเออแต่ว่าถ้าน้อยตัวอย่างเงี้ยน่าจับใส่อยู่นะคะ น้อยตัวอย่างเงี้ยมันไม่กี่หางแต่เราไม่รู้มันจะมาน้อยไหนนะคะ เพราะมันไม่ใช่หวยเดียวนะคะ ถ้าหวยเดียวนี่น่าทำอยู่แต่ถ้าหลายหวยนี่โอ้ผิดเอสเอสแล้วว่าวินเอาดีกว่านะคะ <laughs> หลายหวยนี่จับแบบนี้ไม่โอเคนะคะ มันไม่เหมือนแบบเออลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยอันนี้เนี่ยทำได้แต่ว่าฮานอยนี่แอดไม่แนะนำนะคะโอแต่ว่า เอส ซี ทำทำเป็นก็ลองพินิจพิจารณากันดูด้วยอันนี้แอดทำไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ก็มีแต่บอกว่าอันนี้หลักร้อยมันเข้านะ มาจับใส่อันนี้นะคะหวยออกแล้วแม่นคักขนาดค่ะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนเจาะเข้าอะไรบ้างนะคะ เจาะเข้าหนึ่งห้าค่ะ เออ นึกว่าจะไม่มานะคะ มานะคะ ตัวเด่นเนาะนี่เข้าสี่เข้าสามเข้าห้าโหเหมาเลยนะคะสามเด้งนะคะ สายลูด อ้าวพิเศษเสียดายเราไม่มีหกนะคะ แอดก็บอกอยู่ให้เติมหกกับเก้าลงไปจะเอาตัวไหนก็ได้เนาะมาตัวเดิมนะคะฮานอยปกตินี่เราต้องติดตัวเดิมไว้ไหมคะ ออกแต่ตัวเก่าๆนะคะ เลขมันไม่ค่อยเหมือนพวกเนาะอ่ะแปดสามสี่นะคะนี่เห็นไหมมากองกระจุกอยู่ในสามสี่สี่ห้านะคะโอ้วันนี้เลขมาต่ำนะคะ มาต่ำอยู่นะคะ ขึ้นสูงอยู่ไม่กี่กี่หน่อยนะคะ ขึ้นสูงอยู่เนาะอ่าเจ้าแม่เก็บเรียบเลยนะคะ ตัวเด่นนะคะ เจ้าแม่ก็เอาคืนให้ได้แล้วนะคะโหปังแบบโหดมากนะคะ เริ่มตั้งแต่ ฮานอยเอ้ยต้องรัฐบาลไทยก่อนใช่ไหมคะเออเริ่มตั้งแต่เอ่อรัฐบาลไทยนะคะ ไทยเนาะเริ่มตั้งแต่ไทยฮานอยก็แตกสามตัวเลยนะคะ แล้วก็ลาวพัฒนานะคะแอดก็อยากให้เข้าอย่างนี้ตลอดนะคะ ให้ปังอย่างนี้ตลอดเนาะ เอฟ ซี จะได้มีค่าปลาทูกันนะคะ ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะช่องของแอดนะคะ จะมีแนวทางแอดแนวทางหลานนะคะหลานนี่โอ้ จะว่าแม่นไหมสำหรับแอดแอดก็ถือว่าแม่นนะคะ แล้วก็เลขนางก็แบบไม่สเปะสปะเหมือนของแอดแอดก็แล้วแต่อารมณ์ค่ะ ถ้าเป็นของแอดนะคะ จะแบบอยากกลับยังไงก็กลับแต่ เอฟ ซี จะไปด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแอดติดนิสัยสายหุ้นไงคะ <laughs> เป็นนะคะ ทุกคนเป็น เออติดนิสัยรูดสามตัวสี่ตัวห้าตัวไม่ไม่ไม่คิดอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ติดติดติดนิสัยมานะคะ ค่อยไปทบค่อยไปไอ้นี่เอานะคะ ประมาณนั้นนะคะ เออแต่เขาแบบ มีเลขแบบเออไม่กลับหูไม่กลับหัวไม่เหมือนของแอดนะคะร้อยแปดพันหาง เอานี่ค่ะทุกคนสี่ห้านะคะสี่ห้าสามสี่นะคะสามห้าเข้าพัฒนานะคะสามสี่เข้าอะไรบ้างเข้านอยกิจเข้า วี ไอ พี เข้าพัฒนานะคะ หลักร้อยเข้าเจ็ดแปดนะคะหกไปเข้าพัฒนานะคะเจ็ดเข้าสามัคคีด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็หนึ่งห้าเนาะหนึ่งห้าหกสี่ไม่ได้เข้าสามสี่ห้านี่กาชาตินะคะ กาชาติโอ้มันจะตามตูดไหมคะทุกคนโอ้ยเลิกเถอะไอ้ตามตูดนี่สามตัวนี่ก็เข้าเป็นบางวันนะคะ เพราะว่าแอดไม่มีหกเก้านะคะแอดตัดสินใจไม่ได้จะเอาหกหรือเอาเก้าเข้าไปนะคะ ถ้าแอดตัดสินใจนะคะแอดเลือกหกนะคะ ถ้าเลือกหกไปมันก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ามันหลักร้อยมันไอ้นี่เนาะก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าโอ้นี่ไง เพราะว่าแอดก็ต้องเลือกหลักร้อยเป็นหกเข้าไปนะคะ เอามาดูฮานอยของวันที่สิบเจ็ดนะคะ ขอแค่เม็ดเดียวแตกทุกวันก็พอแล้วนะทุกคนเนาะ เอาจริงๆได้เม็ดเดียวเนี่ยเอาขึ้นเม็ดเดียวนะแตกทุกวันเลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามีตัวกันให้แอดก็จะกันนะคะ ถ้าไม่มีตัวก็ไม่ได้กันค่ะฮานอยรวมนะคะ เกือบเขียนฮานอยหลานนะคะ จะเขียนฮานอยสูตรหลาน เอ้าเอ้าอันนี้มันสมุดเรานี่หว่าว่ะฮานอยสูตรแอดนะคะ ทุกคนของวันที่สิบเจ็ดนะคะ ซึ่งเป็นวันเสาร์เนาะ เด่นนะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง ใครชอบเก้าไปเก้า ใครชอบศูนย์ไปศูนย์ ใครชอบหนึ่งไปหนึ่งนะคะ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด จะกลับหัวไม่กลับหัวพินิจพิจารณานะคะเออวันศุกร์ต่ำนะคะ วันศุกร์แอดได้ต่ำ วันนี้แอดได้สูงเลยนะคะ ได้ศูนย์หนึ่งด้วยนะคะ เม็ดเดียวตัวนี้ศูนย์หนึ่งนะคะ แอดก็ขึ้นเป็นเม็ดเดียว เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดแปดก็มาจากตรงนี้ หกเจ็ด จับอย่างมีแล้วนะคะ หกเจ็ด เก้าแปด มีตัวไหนอีกนะคะ มันจะเบิ้ลไหมคะ ถ้าเบิ้ลก็จะเป็น เก้าเก้า หกหก ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด แปดแปด สามสาม อะไรเนี่ยบอกเออแล้วแต่เถอะไพ่สีเบิ้ลบ่เบิ้ลเลือกกัน เจ็ดแปด เอาเจ็ดแปดมาจากตรงนี้นะคะ เก้าหกหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดนะคะ นี่เลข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 แปดแอดนะคะ ศูนย์แปดด้วยค่ะนี่แปด ศูนย์แปด อ่ะตามนี้แหละค่ะทุกคนหนึ่งแปดสามนะคะ อันนี้คือเลขทูบนะคะหนึ่งแปดสามนี่เลขทูบที่แฟนจับให้เนาะเออแล้วมันจะไปเบิ้ลหวยไหนแอดยังไม่เห็นมันเบิ้ลเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นตัวแปลงนะคะ รัฐบาลไทยมาเจ็ดแปดมีใครได้แปลงเอาไหมเนาะนี่นะคะลาวพัฒนาก็มาเจ็ดสามหวานเจี๊ยบกันเลยนะคะกรีดการ์ดกันไปใหญ่เลยนะคะอ่าวันหน้าเดี๋ยวแอดให้นางจับให้อีกนะคะ ทุกคนอุ้ยแอดรู้สึกว่านางจับยังใกล้เคียงกว่าแอดนะคะ เราก็แปลงได้แล้วหนึ่งกับเจ็ดนะคะทุกคนแบบว่ามันน่าแปลงมากนะคะ เพราะว่าเลขมันแปด แปดกับสามนี่มันตัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะหนึ่งกับเจ็ดนี่มันก็โอ้ยมันก็ต้องแปลงเอามีใครแปลงเอาไหมเนาะมีใครได้ไหมนะคะเจ็ดแปดหวานเจี๊ยบเลยบ่จ้ะเจ็ดแปดลาวพัฒนาก็มาเจ็ดสามนะโอ้ยขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางหลาย เอานี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะสามตัวบ่แอดอ่านไปยังค่ะ <laughs> ลืม หกเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะศูนย์แปดสองนะคะศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์เจ็ดแปดนะคะ หกเจ็ดแปดนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หก เจ็ดแปดหนึ่ง สองศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะนี่นะคะนอยกิจนะคะไปศูนย์หนึ่งนอยพิเศษหกเจ็ดนอยปกติหนึ่งสองแมนคือต่ำแท้นอย วี ไอ พี นะคะศูนย์หนึ่งนอยกาชาติเก้าศูนย์นอยสามัคคีแปดเก้านะคะนอยพัฒนาเก้าศูนย์นะคะทุกคนนี่หลักร้อยสามสี่ห้าหลักร้อยเอ็ดคือต่ำแท้เฮ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะสวัสดีค่ะ